ก็สวัสดีชาว Minecraft ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟเวอร์แนวซีนะครับผม เป็นเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่นะ ชื่อเซิร์ฟอะไรก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวรอดูหน้าคลิปเอาละกัน เกิดมานะครับที่จริงจะอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็เดินออกมาได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีของตาม ของตามก็จะแจกเซตพวกนี้นะ แต่แอดมินซับเซตผมมาค่อนข้างที่จะเยอะนะ ตัวนี้คือปืนเทพปะปืนเทพผมได้มาปะเออได้มา นี่ปืนเทพนะครับ ไอของตามเนี่ยผมโยนทิ้งแล้วกัน แล้วก็มีเซตต่างๆตามนี้ ผมว่าผมจะ พวกเขาเล่นเซตอะไรกันไหม <coughs> เออผมว่าได้เซตห้าสิบแท้พอละ นี่ครับห้าสิบแท้ เออ ตรงนี้นะครับ คือ พวกซองต่างๆหรือว่าของเติมนะครับ ตามนี้เรียงตามนี้เลยนี่เห็นปะนี่นะ เออ ตรงนี้คืออะไรอะโปรโมชั่นนะครับ เช่าดาวนะครับ เออเป็นเช่าดาว ผมเปิดดาวก่อน นี่ไง แล้วก็จะมี map ต่างๆนะครับ เดี๋ยวหา map ดีกัน นี่ map chest กดตึกเข้าไป ขอกล้อง ขอกล้อง ที่จริงกล้องต้องไปซื้อนะ ขอกล้อง ขอกล้อง เอากล้องมาซะแอดมิน โอเค ได้แล้ว แล้วก็หาทำเลที่เก็บดีๆ ผมว่าจะเก็บตามนี้ นี่ตามนี้ เอาสี่กล่องจองไว้เลย
ว้าว
มาก่อนจองก่อนครับ นี่ แล้วเราก็สามารถเก็บของได้เลยนะครับ เนี่ย ผมเก็บพวกเซตพวกนี้ไปก่อนแล้วกัน อ่า ตามนี้นะครับ อันนี้คืออะไรผมดูก่อนนะ นี่ครับ อันนี้คือกล่องสุ่มนะครับ ตามนี้เลย อุ้ย โอเค เนี่ยสามารถสุ่มได้เลย เห็นปะก็จะได้เซตต่างๆนะครับ แต่ผมขอไม่สุ่มแล้วล่ะ <laughs> เอ้ยได้เหรียญมายี่สิบเจ็ด อันนี้เหรียญทำอะไรได้วะ สุ่ม อ๋อ ไม่ได้เงิน โอเค เก็บกล่องไว้นี่ครับ ไป เดี๋ยวเราไปยิงกันครับผมไป โห เดี๋ยวเราเอ็มอีทีนึง แบบ safe zone นี่เขาน่าจะสร้างเองปะเนี่ย โอ้โห เอาเดือดแล้วเดือดแล้วกูสู้นะ กูสู้นะ เอาดิ สู้นะครับ สู้นะครับ โห แมป แบบเขาสวยมากอ่ะ คือเขาสร้างเองด้วย อะไรอ่ะ ฮ่า มีย่อครับ รู้แล้วสินะว่าใครมันโนหนึ่งเฮ้อ เฮ้ย ลุมเลย เจ็บกระโดดยิงครับ แตกหนึ่ง มืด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 โอ้กูแตก อาโถเอ้ย แม่งยิงกันโคตรมั่วเลยเมื่อกี้ ถึงกับแตกเลยเชียวเชียว แม่งยิงโคตรมั่วครับ ขอของก่อนขอของก่อนเฮ้ยเฮ้ย หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน ผมออกไปผมอาจจะแตกได้ อืม ไป โอเคพร้อมบวกต่อ อุ้ย กูมืดครับกูมืดครับ โดดเข้าหน้าต่างครับหนีครับ อู้นั่นนั่นนั่น จะแตกจะแตก จะแตกนี้จะแตกนี้ นั่นไงกูแตก ผมรู้แล้วไม้เด็ดที่ผมจะ ทำครั้งสุดท้ายนั่นก็คือ ของจริงมาต่อจากนี้ไอ้หนุ่ม
Yeah.
ของจริงมาต่อจากนี้ของจริงมาต่อจากนี้ โอ้โหไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า ไม่อยู่แล้วจ้ากูแตก กูสั่งหัวเราะซะดี แม่งกูแตกเฉยโอเค ไปเจอกันคลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ รู้สึกว่ากูจะแตกอีกแล้ว นะครับ <laughs> ไปละ